Er de bedt?
ไม่เผ็ด ปลาไม่เผ็ดลูก
Og
อันนี้ไม่เผ็ด เห็ด แล้วก็อันนี้เผ็ด อันนี้แจ่วแม่ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ จะขึ้นไปเขาลูกนู้นกันนะคะ อากาศเย็นด้วย เตรียมสัมภาระมา นี่ น่าทานไหมคะ แม่ดื้อไปเก็บถั่วลันเตาให้เพื่อนนะคะ พอดีเพื่อนแม่ดื้อเขาจะเอา ลูกอะไรนะ stikkelsbær มะยมฝรั่งดองค่ะ เขาดอง เขาจะมาให้แม่ดื้อแม่ดื้อก็เลยแบ่งอันนี้ให้เขานะคะ ถั่วถั่วลันเตา เพราะว่าของแม่ดื้อมันแก่แล้วเนาะ กินไม่ทันด้วยแหละ ก็ให้เพื่อนเอาไปช่วยกินนะคะ แม่ดื้อได้ดองหลายอย่างเลยค่ะ อันนี้มะยมฝรั่งดองนะคะ อันนี้เป็นลูกพลัม ภาษานอร์เวย์เรียกว่าพลุมแหม ลูกพลัมดองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแอปเปิลดองเพื่อนเอามาให้เมื่อกี้นี่เลยค่ะ แม่ดื้อผัดเสร็จแล้วนะ คะ
Og du, Robin, du må passe på meg. Jeg må faktisk ete eh, først, jeg må faktisk ned og
นี่ แล้วก็เชิญปู่กับย่าขึ้นมากินข้าวด้วยค่ะ
Ja.
อันนี้เป็นหมู ย่างหมูย่างนะคะ
Nei, de bare går på
ที่แม่ดื้อไม่ได้เสียบ ไม้
båt på sikkerhetshjelp.
แล้วก็อันนี้ก็ผัดผักในสวนค่ะ เดี๋ยวให้พี่ดื้อไปตามย่ากับปู่มากินข้าวค่ะ อันนี้เป็น หมูปิ้งที่แม่ดื้อไม่ได้เสียบไม้นะคะ หมักใส่ถุงแล้วก็เอาอย่างนี้จี่ในกระทะเลย แล้วก็อันนี้นึ่งปลา นึ่งเห็ดนางฟ้า แล้วก็ตำแจ่วปลาร้านะคะ เป็นปลาของฟิลิปปินส์นะคะ แม่ดื้อไม่เคยกินมาก่อน ครั้งแรกที่แม่ดื้อซื้อก็ใช้ได้อยู่ค่ะ อ่ะพี่ดื้อมาแล้ว อ่าฮะตื่นมาได้กินข้าวเลย โชคดีนะเนี่ยเป็นลูกแม่เนี่ย เดี๋ยววันนี้ไปเดินออกกำลังกายกันนะ
Ja.
เอาทำไมทำหน้าดีใจแบบนั้นน่ะ <laughs> พุงมันใหญ
Det blir veldig mye trening i dag da vi skal opp i fjell.
่
Vi skal sikkert ned, ned oss igjen.
เดี๋ยวvi får se vi får se hvor skal vi พี่ดื้อบอกว่าวันนี้ก็จะได้เดินไกลอะ เพราะว่าพี่ดื้อก็อยากไปเนาะหนูกับแม่สองคน
Skal jeg, bare jeg og du gjøre?
เพราะว่าพี่ ดื้อก็อยากไปขี่
Vet du hvilke, vet du hvilken fjell vi snakket om i går?
จักรยานด้วย นายแม่ไม่รู้จัก หนูก็พาแม่ไปสิ แม่ไม่รู้จัก เขา
Ja, men da må vi kjøre bil, da. For det er veldig lang tur, da.
แล้วโบโทรหาพ่อ เดี๋ยวพ่อก็มารับ แล้วเราก็ค่อยเดินต่อ ไปกินข้าวก่อนงั้นน่ะ
Er de bedt?
ไม่เผ็ด ปลาไม่เผ็ดลูก
Og
อันนี้ไม่เผ็ด เห็ด แล้วก็อันนี้เผ็ด อันนี้แจ่วแม่ แจ่วปลาร้าหนูลองชิมดูสิอร่อยไหมปลาเนี่ย
Ja, titta.
อ่ะ ลองชิมดู อร่อยไหมครับ
Ja,
อืม อ่ะกิน นี่หนูหนูจกตรงนี้ เอาริมริมก่อนเนี่ย เอาช้อนจก มันร้อน
Sånn her.
ครับ อ่ะไป
Og så gjør jeg sånn.
อืม ลองดู อร่อยไหมคะ แม่ดื้อพาพี่ดื้อขึ้นมาปีนเขานะคะ วันนี้แต่ว่าอากาศไม่น่าเป็นใจเลยดูทางนู้นเป็นขาวๆ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ จะขึ้นไปเขาลูกนู้นกันนะคะ อากาศเย็นด้วย เตรียมสัมภาระมาพร้อมแล้วนะคะ พี่ดื้อก็พี่ดื้อไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อนะ เนี่ยตอนนี้แม่ดื้อก็ขับรถขึ้นมานะ แล้วก็เนี่ยแม่ดื้ออยากขึ้นเขาลูกนู้นนะจริงๆ แต่ที่มีเมฆอยู่ค่ะ แต่ว่าพี่ดื้อไม่ยอมไปด้วยนะ เพราะว่าลูกนั้นเอาการอยู่อะ ลูกนั้นจะต่ำกว่า พี่ดื้อก็เลยว่าจะพาแม่ไปเขานั้นแม่ดื้อยังไม่เคยไปนะ แต่ว่าพี่ดื้อเขาเคยมาเดินกับเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ ก็ไปค่ะ อลิซได้ยินเสียงคนเดินไหมนู่นแม่ได้ยินเสียงเขาพูดกัน ฮะ หนูได้ยินเสียงเขาคุยกันไหมน่ะ แม่ได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่บนเขาน่ะ พอดีฝนตกนะคะ ก็เลยต้องมานั่งหลบฝนอยู่ในรถกันกับพี่ดื้อ ดีใจไหมเนี่ยฝนตกอะเอ๊ะ
Ja, det er greit så
ไอหมูไอขี้เกียจไอพุงใหญ่ แล้วดูใส่กางเกงขาดเป้า กางเกงหนูขาดนะเนี่ย ฮะ เดี๋ยวแม่ถ่ายดิ
Nei. Nei.
อ่ะเร็วนั่งรอเดี๋ยวฝนหยุดก็จะพาไปปีนนะคะ
Nei.
เดี๋ยวรอดูค่ะว่าอีกนานไหม ถ้านานแม่ดื้อก็จะขับรถกลับบ้านนะคะ อุตส่าห์ตั้งท่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่ดื้อก็ลีลานะ แม่อยากจะมาเดินตั้งแต่เมื่อวานแล้วหนูว่าลีลาจะไปถีบจักรยานจะไปนู่นจะไปนี่ลีลาท่ามากเนี่ย
Jeg skal ikke Norge i Norge.
พอวันนี้ขึ้นมา พอวันนี้ขึ้นมาได้กับฝนตกอีก อืม
<laughs> Takk og lov pappa redda meg.
<laughs> สรุปเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ เพราะว่าพี่ยิ้มโทรมาบอกว่าที่รักเธอไม่ต้องไปเดินหรอกนะวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีฝนอีกนะแม่ดื้อก็เลยจะกลับบ้านกันนะ พี่ดื้อก็เลยบอกว่าขอบคุณที่พ่อได้เซฟชีวิตนางเอาไว้นะคะ <laughs> มันเป็นอะไรมันไม่อยากออกกำลังกายไอ้หมู
Åh, det er på tide.
ไปค่ะ กลับบ้านนะคะเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนแม่ดื้อได้ขึ้นเขาแม่ดื้อจะไปพาไปขึ้นวันหลังเนาะแต่วันนี้ไปไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าอากาศไม่เป็นใจแม่ดื้อก็ไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศนะ เห็นมันแบบอากาศดีเนาะมาหลายวัน แล้วก็วันนี้ก็เป็นครึ้มๆมีแดดครึ้มๆมีแดดตลอด แต่พอขึ้นมาถึงวันนี้เราก็ฝนตกเนาะก็กลับบ้านกันค่ะ พี่ดื้อดีใจค่ะไม่ได้ไปเดินเขา แต่เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวแม่ดื้อจะแก้แค้น
Åh, sliten.
<laughs> ไหนทำเป็นเหนื่อยไอ้หมู ดูดูนะ
Se da.
โอ้ทำเป็น
Se, det er jo fullt av asfalt og tuss.
เหนื่อยโอ้โหทำเป็นเหนื่อย อืมเหนื่อยจังไม่ได้เดินสักแอะ เขามาตัดหญ้าค่ะ วันนี้แม่ดื้อว่าจะพาพี่ดื้อขึ้นไปออกกำลังกายนะ ขึ้นไปเดินเขาซะหน่อยเพราะว่าอ้วนนะคะ แต่อากาศไม่ค่อยเป็นใจเลย แต่เมื่อกี้แดดออกนะ แล้วก็ครึ้มอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะได้ขึ้นไปไหมนะ อเล็กซานเดอร์หนูสวัสดีครับหน่อยลูก
สวัสดีครับ
<laughs> เจ็บไหม สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อกับพี่ดื้อก็ไม่ได้ขึ้นเขานะ ก็เลยพากันเข้าเมืองนะคะ เพราะว่าอากาศไม่ค่อยดีเนาะ แต่ว่าแต่งการแต่งตัวนี่แบบซัมเมอร์สุดชีวิตนะ ทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> รองเท้าแตะอีกต่างหากค่ะ เพราะว่าเราก็ยังอยากจะใส่เสื้อผ้าซัมเมอร์อยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ต้นมงต้นไม้ก็เริ่มเป็นสีเหลืองๆบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้แม่ดื้อยังเหลือยังเหลือวันหยุดนะคะ อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็ยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ดีหรอก เพราะว่าตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณห้าวันนะคะ อาทิตย์หน้าแม่ดื้อก็จะได้กลับไปทำงานแล้วนะคะ เพราะว่าที่นอร์เวย์เนี่ย ทุกคนที่มีงานประจำทำนะคะ ก็จะได้ก็จะได้วันหยุดประจำปีเอ่อวันหยุดประจำปีนะคะ หนึ่งปีได้ห้าอาทิตย์ แม่ดื้อก็ใช้ห้าอาทิตย์เลยนะคะ แต่ว่าแม่ดื้อมีของเก่าจากปีที่แล้วอ่ะสองอาทิตย์ ก็คือแม่ดื้อใช้ของเก่าที่ปีที่แล้วแม่ดื้อจะเก็บไว้ทุกปีนะคะ ปีละสองอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ย ก็คือสมัยก่อนทำงานแล้วก็เก็บวันหยุดไว้นะคะ ไม่เอาเป็นตังค์นะ ทำงานคนขาดคนป่วยอะไรเงี้ย ถ้าเขาขาดคนแม่ดื้อไปทำแทน แม่ดื้อก็จะเก็บวันเอาไว้ แต่ไม่เอาเป็นเงิน เอาเป็นวันหยุด ก็เลยมีอานิสงส์ตรงนี้อยู่นะคะ ทีนี้พอปีนี้เนี่ยแม่ดื้อก็ใช้วันหยุดปีนี้สามอาทิตย์ แล้วก็อีกสองอาทิตย์แม่ดื้อก็เก็บยกยอดไปปีหน้านะคะ เผื่อได้กลับไทยยาวๆเนาะ วันนี้ก็พี่ดื้อใครอยากกินขนมปังยกมือขึ้น ใครอยากไปนั่งคาเฟ่ <laughs> แล้วทำไมทำหน้าอย่างนั้นเนี่ยปวดท้องเอือหนูปวดเอือ <laughs> แหล่เชียวแหล่เชียวลูกใครวะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเอ่อแม่ดื้อจะพาเข้าเมืองประจำอำเภอของแม่ดื้อเองค่ะ เดินทางกันค่ะ อร่อยไหมครับ
อ่าฮะ
อืม แม่ดื้อซื้อขนมปังกลับบ้านด้วยนะคะ มันอ้วนถุงขาดเลย ก้อนนึง คนเยอะเลยค่ะที่ร้าน แบกขนมปังกลับบ้านนะคะ พูดเป็นตาใส่ดีแท้อเล็กซานเดอร์ไหนดูสิอเล็กซานเดอร์ช่วยหน่อย มีกูกู มิกแปลว่านุ่มนะคะ กูก็แปลว่าดีนะคะ ก็กู๊ดนั่นแหละค่ะ นุ่มแล้วก็ดีนะคะ ไป ไปร้านขายกับข้าวค่ะ ตอนนี้พี่ดื้อก็อิ่มแล้วนะคะ แม่ดื้อไม่กินนะ แม่ดื้อไม่ได้อยากกิน ก็เดี๋ยวจะไปซื้อกับข้าวต่อนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกิน พี่ดื้อหนูอยากกินอะไรรู้ไหม
Hva da? Middagen?
ครับ
Eh,
<laughs> ไม่เอาชิลลิงกับริสกินไปแล้วไก่กับข้าวไก่อบกับข้าวเพิ่งกินไปนะคะ
Ok.
กินอย่างอื่น เดี๋ยวไปดูที่ร้านค่ะ แม่ดื้อก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะว่าจะกินอะไรค่ะ อากาศกำลังมืดครึ้มมานะคะเนี่ย น่าจะฝนตกเร็วๆนี้แหละค่ะ ที่ในเมืองนี้นะ อันนี้เป็นกระดาษเช็ดนะคะ เป็นแอลกอฮอล์ค่ะ อ่ะพอแล้วเธอเกลี้ยงแล้วเธอ ดอกกระหล่ำสวยๆเอาไปแกงส้มอ่ะ เดี๋ยวไปเอาผักกาดขาวเลยลูกนี่แม่ดื้อได้มาแล้วนะคะสองหัว กระหล่ำดอก เดี๋ยวจะไปเอาผักกาดขาวป่ะ เอาไปแกงส้มซะหน่อยเนาะเพราะว่ากระหล่ำดอกก็จะมีช่วงนี้นะคะที่งาม ทำไมไม่สวยเลยอะ
Ja. Pappa, jeg har
เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะคะ ได้อย่างละสองหัวนะคะเดี๋ยวแม่ดื้อจะไปแกงส้ม พี่ดื้อขอกินขนมนะแม่บอกว่าให้เอาได้อย่างละสองชิ้นเอาเขาไม่มีที่คีบเหรอลูกทำไมหนูใช้มือจับอ่ะ
For at jeg bare
อ้าวมันไปไหนแล้วที่คีบมันอ่ะ เขาให้เอามือหยิบเหรอ ทำไมไม่มีที่จับ
Ja, sånn var det.
สรุปพี่ดื้อได้สี่อันนะอันนี้สองก้อนอันนั้นสองก้อนอ่ะแล้วหนูไม่ปิดฝาหรอครับลูก กวนอีก <laughs> ไปจ่ายตังค์ค่ะ
Sånn, da kan du.
ตอนนี้แดดออกนะคะเนี่ยอากาศไม่ค่อยดีเพราะว่ามันก็แดดหุบแดดออกแดดหลุบอยู่เนี่ยค่ะแม่ดื้อก็พลอนแพลนไม่ถูกนะคะว่าจะทำอะไรบ้างอยากไปเดินอยากพาลูกไปขึ้นเขาเพราะว่าตอนช่วงที่ไปเที่ยวก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะ ก็มีแต่กินแล้วก็นอนนะคะก็อยากพาพี่ดื้อออกไปออกกำลังกายแต่ว่าก็อากาศไม่เป็นใจก็ไปไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าทางมันเปียกเวลาเราเดินขึ้นเขามันมีทางชันทางเรียบถ้ามันเปียกมันก็จะลื่นนะคะมันก็จะเดินลำบากนิดนึง ก็เดี๋ยวกลับไปทำกับข้าวเย็นทานกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวดูถ้าเกิดว่ามีแดดแม่ดื้อก็จะพาพี่ดื้อออกไปเดินนะแต่ถ้าเกิดอากาศแย่ก็ไม่ได้เดินนะคะกลับบ้านกันค่ะ ช่วยกันถือคนละถุงนะคะหนักอยู่ เนี่ยแม่กับลูกรองเท้า แตะทั้งคู่
Og kjenne hvor tung den din er, da.
นะ อ่ะลองเพิ่มไว้อันไหนหนักกว่าน้อยกันหนูเอาอันนั้นอันที่หนักน้อย
Den var litt bedre.
โอเค อ่ะ ไป
Til, til denne her. Jeg, jeg må ta to ganger med runde, men se her.
หนูขวดใส่ไปในกระเป๋าเอาขวดใส่ไปในนั้นจะได้ถือง่ายๆไปค่ะขึ้นบ้านกัน นี่ค่ะอาหารเย็นของเราวันนี้
Skal vi ta alt opp?
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรภาษานอร์เวย์ไหนพูดสิ
ไม่รู้hva den heter.
มักกะโรนิกริตแต่ไง
Makaroni-gryte.
อย่า ไม่ดื้อไม่รู้ว่าภาษาไทยจะเรียกว่าอะไร นะคะเป็น
Vet ikke hvorfor at det kaller gryte når vi ikke bruker vet
เป็นแบบนี้ค่ะก็คือเอาเบคอนไปผัดแล้วก็ผัดฮอทดอกนะคะแล้วก็ต้มมักกะโรนีมาใส่แล้วก็ใส่ ketchup เอออะไรนะซอสมะเขือเทศค่ะ
Skal jeg bare dra alt
เพราะไม่ได้กะว่าจะทำสองถาดไงไม่ได้กะว่าจะทำถาดเดียวแต่ว่าไม่ได้กะผิดมันก็เลยเยอะนะ
Ferdig.
โอเคค่ะเสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ
Skal du ta en pølse?
อันนี้เป็น sour cream นะคะ ภาษาไทยจะเรียกว่าอะไรครีมเปรี้ยวเหรอแม่ดื้อเพิ่งจะเปิดฝานะคะแล้วก็เดี๋ยวจะผสม จะผสมกับไอ้ผงที่ใส่เนี่ยค่ะ อันนี้มันเป็นของกรีกนะคะก็จะผสมใส่ลงไปแล้วก็จะคนให้เข้ากัน ก็เอาไว้ใส่เป็นท็อปปิ้งให้สลัดนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อทำเสร็จแล้วดูอีกทีนะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้แม่ดื้อก็ผสมเสร็จแล้วก็จะปิดฝาแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ รอให้ที่อบสุก ไอ้มักกะโรนีที่อยู่ในเตาอบสุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมากินข้าวกันตอนพี่ยิ้มกลับมาจากทำงานค่ะ อันนี้เป็นสลัดที่เหลืออยู่นะคะ เมื่อวานนี้กินไปแล้วยังเหลืออยู่นะคะ ก็เลยไม่ทำใหม่ จะกินให้หมดก่อนนะ แล้วก็อันนี้ก็คือ dressing นะคะ ก็เดี๋ยวพี่ยิ้ม พี่ดื้อกำลังช่วยจัดจัดโต๊ะอยู่ค่ะ พี่ดื้อช่วยจัดโต๊ะนะคะ ไปเดี๋ยวแม่ดื้อทานข้าวกันค่ะ นี่ออกมาจากเตาร้อนๆเลยนะ ยังเดือดอยู่เลย นะคะ ก็สลัดแล้วก็มักกะโรนีนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะลองตัดนะ ให้แม่ตัดก่อนนะ แม่จะถ่ายวิดีโอ แล้วเดี๋ยวหนูค่อยตัด นี่ น่าทานไหมคะ
Single.
นี่ก็เป็น
Sier du?
Ja, på butikken og henta posten.
โอ้ อเล็กซานเดอร์แม่ลืมเอาที่คีบไอ้นี่มา หนูไปเอาให้แม่หน่อยไป ที่คีบสลัดอะ
Ja, ok.
Du som laga?
I?
Du som bestilt? Litt trang, eller?
Nei, ikke som stilt. Jeg.
Og litt trang?
Mm.
Mm, eller den er stor.
อันนี้เป็นเฟต้าชีสนะคะ เนี่ยก้อนๆนี้นะ แล้วก็ใส่ dressing
Mm?
Hva?
อ้วนกี้ตรง dressing ก็นะ พร้อมแล้วค่ะ อาหารเย็นบ้านแม่ดื้อ อร่อยไหมลูก
Kanskje?
หนูชอบไหม
Kaffe?
ระวังนะมันร้อน นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็แม่ดื้อผัด เอ่อ ผัดสตอนะคะ ที่ซื้อมาจากออสโลนะ มันหลายวันแล้วก็เลยเอามาผัดนะคะ ใส่กุ้ง แต่ว่าแม่ดื้อหั่นกุ้งเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็แกงส้มกุ้งนะคะ เนี่ย ผงแกงส้มโลโบนะ เอ้ยไม่ใช่โลโบอะไรนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวแม่ดื้อดูก่อน อยู่ไหนวะ หาในถังขยะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แกงส้มเป็นถุงแบบนี้นะ ของรสดี อร่อยค่ะ เดี๋ยวกลับเมืองไทยแม่ดื้อจะซื้อมาอีก แกงส้มแม่ดื้อน่ากินไหมคะ แกงส้มแบบสำเร็จรูปนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบสะดวกนะ ก็ซื้อมาอย่างแม่ดื้อนะ แม่ดื้อว่ามันสะดวกดีค่ะ นี่ได้หม้อเบ้อเร่อเลย ก็เอาไว้กินเล่นนะคะ กินกับข้าวไม่ได้กินหรอก ส่วนใหญ่จะเป็นกินเล่นค่ะ แม่ดื้อตักใส่กล่องไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปล้างหม้อล้างกระทะขึ้นเนาะ เนี่ยค่ะ แบ่งไว้แล้ว เดี๋ยวไปจัดการครัวก่อนนะคะ แล้วก็ดูว่าถ้าเกิดว่าแดดมาหรือว่าอากาศดีอาจจะพาพี่ดื้อไปเดินนะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะได้ไปไหม